มีกล่อง
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
กำลังยิงต่อสู้ที่สี่เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่
ฉันน็อกศัตรูแล้ว
reload
กำลัง
กำลังเข้าหาตา
ฉันน็อกศัตรูแล้ว
กำลังยิงต่อสู้
ฉันน็อกศัตรูแล้ว
กำลัง reload
กำลัง reload กำลัง reload
มาได้นี่ได้ดี
น็อกอีกรายแล้ว
กับดัก
ฉันงั้นเหรอ ฉันลอยแล้วนะ กำลังโดนยิง แล้วหนึ่งราย
ฉันกำลังยิงต่อสู้
มีกล่องพยาบาลตรงนี้กำลังชาร์จเกราะ
ตรงนั่นแล้ว อัลสตาร์ ได้เวลาไปแล้วโย
มีกล่องพยาบาลตรงนี้มีระเบิดมา
กำลังยิงต่อ
กำลังโจมตีศัตรูกำลัง reload ฉันกำลังชาร์จเกราะ
วิ่งผ่านมิติว่าง
มีควัน เอาไปลูกที่สอง
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
กำลังชาร์จเกราะอยู่
เฮ้ยมีสองตัวหน้าพี่
ที่รักษาตัวอยู่
เราไปการที่เหลือ
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
ได้แล้ว
นี่ไม่ใช่พวกของเรานะ
มี care package กำลังส่งมา
ได้แล้ว
ระวัง
อยู่ในการต่อสู้
เข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา
มีคนน็อกศัตรูแล้ว
มี
กำลังขว้างระเบิดเทอร์ไมต์ฉันได้รับ damage มีกล่องพยาบาลตรงนี้
sniper สีแดง
มี Kraber ตรงนี้
ลองเล่นดีไหมวะ
อีก1 นาทีวง safe zone อยู่ไม่ไกล
เดี๋ยวพี่ลองเล่นก็ได้
คุณคิดว่ามีอะไรตรงนี้
มีคนตรง mark เลย
สไนขึ้นสลิง
ไป
ก็แตก
กำลัง reload
โดดเนี้ย
กำลัง reload
เข้าเหนือแล้ว
โอ้โหเนี่ยไม่ร่วงเลย
กำลัง reload
เวลาที่เราจะสู้แล้ว
กำลังยิงต่อสู้
ฉันน็อกศัตรูแล้ว
กำลังโดนยิง
ตรงไหนเนาะ
เอาหลังนี้
ไปทางนี้
ฉันกำลังยิงต่อกำลัง reload
ใจต้องวัด
กำลัง reload
โอ้โห คนยิงอย่างแรงจะฝึกอะไร
พวกเขากำลังโจมตีฉันกำลังยิงต่อ
ได้
กำลังต่อ นานเกินไปแล้ว
มี care package กำลังส่งมา
มีหลายทีมโจมตีกำลังรักษาบาดแผลอยู่
ฉันกำลังชาร์จ
รอบที่ 6 เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ถูกนอกแล้ว สอง
อยู่ตรงด้านหลังเข้าไปแล้วอีกไหม
ฉันถูกยิง
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
กำจัดสมาชิกรายสุดท้ายในทีมศัตรูนั้นแล้ว
เอ้ยไอ้อ้วนมาแล้ว บอลข้างนอกไอ้อ้วนกำลังจุกกันอยู่ข้างนอก
ฉันปิด
ระวังตัวละมีอีกทีมกำลังโจมตี
ปั๊มเอาเกาะก่อน
ฉันถูกโจมตีโดน
ฉันถูกยิงอยู่ตรงนี้
ได้
เจ็บนะ
ฉันถูกยิงอยู่ตรงนี้กำลังถูกยิงใส่
มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้ กำลัง reload
กระโดด
ฉันถูกยิงศัตรูมากมายถูกน็อกแล้วเราทำลาย
เออมาดิ